มีอะไรกับแฟนปุ๊บเนี่ยมันไวไวไวเหมือนกระต่ายเลยประมาณนั้นนะคะมียาช่วยชะลอการหลั่งหรือเปล่าค่ะ
มีทั้งที่เป็นชนิดยาทายารับประทาน เมื่อไปพบแพทย์สิ่งที่แพทย์แนะนำนะคะ อันดับแรกก็คือปรับวิถีชีวิต
ค่ะ
นะคะ โอ้เร่งรีบเครียดนะคะ ให้เข้าสู่สมดุลก่อนนะคะ
ค่ะ
มี อ่า relationship หรือความสัมพันธ์ที่ดีกับภรรยานะคะ แล้วก็ตัวภรรยาก็ดูแลสามีอย่างดีนะคะ อันนี้ก็จะทำให้ สุขภาพดีขึ้น
อืม
การใช้ยาเนี่ยชนิดยาทาใส่ถุงยางอนามัยใส่ยาชา อ่ะ ก็จะลดการหลั่งเร็วลงได้นะคะ
อืม
หรือบางคนก็สามารถควบคุมการหลั่งเร็วของตัวเองได้นะคะ
ค่ะ
โดยการพอจะหลั่งก็มีการบีบนะคะ โคนอวัยวะเพศไว้นะคะ
อืม
ก็จะมีหลายวิธีที่ไม่ต้องใช้ยา หรือใช้เฉพาะยาภายนอกนะคะ ทีนี้ยาลดการหลั่งเร็ว ถ้าเป็นยาที่แพทย์สั่งเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกของยาเรื่องจิตประสาทนะคะ
อาค่ะ
ซึ่งมันจะทำให้หลั่งช้าลงเป็นผลข้างเคียงของยา แต่อย่าซื้อรับประทานเองค่ะต้องพบแพทย์ค่ะ
อืม ค่ะ
รักคืออะไร